มาครับวันนี้ผมมา แนวใหม่อีกแล้วมาแนวเกี่ยวกับจักรยานบ้าง ไม่ได้เล่นจักรยานมา10 ปี วันนี้จะมา ไขข้อข้องใจ เกี่ยวกับ กะโหลก สองแบบนะ นี่กะโหลกเมื่อ10 ปีก่อน กะโหลกกวง คือยุคที่มาเมื่อ10 ปีก่อนเหมือนกันแต่เพิ่งมา แต่ตัวเนี้ยดั้งเดิมกะโหลกเหลี่ยม นะ กะโหลกเหลี่ยมทั่วไป ไอ้พวก เกลียว ขนาด6873อะไรพวกเนี้ยนั่นแหละอย่าความยาวนะผมก็ศึกษามานิดๆหน่อยๆวันนี้ผมจะมา ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับว่าทำไม คนยุคนี้ที่เล่นจักรยาน เขาถึงมาเปลี่ยนกันมาใช้แบบกะโหลกเกลียวแบบนี้ กันหมดนะ ก็มาเลยนะเริ่มมันเลย มาจักรยานอะ เราต้องเข้าใจว่าเราต้องใช้แรงเราอะ เป็นตัวกระทำให้รถไป ยิ่งอะไหล่เบาเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เราประหยัดแรงและเพิ่มระยะทางได้ไกลขึ้นใช่ไหมก็เหมือนรถยนต์นั่นแหละครับ รถกระบะ เวลาบรรทุกของอะ ของเต็มหลังรถมันก็อืดเป็นธรรมดา กินน้ำมันเพิ่มรถก็ไม่วิ่งใช่ไหม ก็เหมือนกับจักรยานเหมือนกันนะครับกินแรงเราอีกหนักก็หนักกินแรงเราอีก แถมไม่พอยังความลื่นก็ ต้องแล้วแต่ยี่ห้อ นี่ผมก็ใช้ของ Shimano Deore นะรุ่นเก่านะ เก่ามากเลย BBNP 7082อะไรเนี่ย24 มิลเนี่ยยุคที่ Deore ยังเป็นขา แบบอลูแท่งๆอย่างนี้อยู่ ยุคนี้เป็น SLX ละ Deore ก็มี แกนกวงอย่างเงี้ยแหละมาเริ่มเลยนะเกี่ยวกับ ชุดกะโหลกที่ปวดกะโหลกกันทุกวันนี้ รถที่ใช้เกลียว แบบ BSA หรือว่าเกลียวอังกฤษอันเนี้ยสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดละเยอะแยะมากมาย มีขาย โอเคครับ มาจับชั่งกันเลย ยิ่งเบาก็ยิ่งประหยัดแรงเราปั่นได้ไกลขึ้นอีก ใช่ไหม มาดูกันเลย ว่าแค่ไอ้กะโหลกเนี่ย ไปเท่าไหร่ละ300นี่ผมใช้ตาชั่งแบบลวกๆนะ ตามงบครับใครมีตาชั่งดิจิตอล อยากเป็นสปอนเซอร์ก็ ส่งมาให้ผมรีวิวได้นะครับคร่าวๆนะ360 กรัม ถึง70 กรัมอ่ะโอเคเราตีให้70 กรัม แค่กระโหลกนะครับมา นี่ของไอ Deore ตัวเก่ายุค10 ปีก่อน มาดูตัวนี้ต่อ กระโหลกแถมถุงพลาสติกให้ด้วย เป็นจาระบีนะ แถมแหวนอีกด้วยอ่ะ ทั้งชุดเนี่ยเท่าไหร่ มา ยิ่งกว่าเวทีทองกับตาชั่ง เมื่อกี้370 กรัม มาดูตัวนี้ ตัวนี้มาละ1 กรัม2 กรัมอ่ะ กระโหลก แฟบโอ้โห ยังไม่ถึง100 กรัมเลย ให้ดูชัดๆนะ โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อย บวกเข้าไป ยังไม่ถึง100 กรัมนะครับ ประมาณ95 กรัม โอเคนะเนี่ยแค่นี้ เห็นเลยเห็นกันได้ชัดเลยว่า3 เท่าตัว ประหยัดและประหยัดแรงเราไปได้เยอะแค่ไหนล่ะครับใช่ไหมเราก็สามารถมีแรงปั่นได้ไกลขึ้น มากระโหลกจบไป กระโหลกนี่ก็เป็นกระโหลกนี่ผมสั่งกระโหลกพิเศษนะ กระโหลกนี้เป็นกระโหลก XT มันจะเบากว่า Deore นิดนึงนะจบไปเรื่องกระโหลกที่ปวดกระโหลก เนี่ยเหตุผลที่เขามาเปลี่ยนถ่ายจากยุคกระโหลกเหลี่ยม จานแบบ ขาแกนตันหน้าเรามาดูกันจานต่อ Deore นะ Deore ยุคแรกแหละยุคก่อนที่จะเป็นขากวงอย่างเงี้ย เป็นกระโหลกเหลี่ยมอ่ะ <laughs> โอ้โหโบราณมาก มาดูเลย ไอ้ตัวนี้จะเป็น เสียงก็บอกแล้วนะว่าอลูแบบตันๆเลย ของแท้แน่นอนครับ ยุค10 ปีก่อน ซื้อตั้งเกือบ 4,000 อะชุดนี้โอ้ แพงยุคนั้นอะไรจักรยานนี่ แพงมาก Shimano นำเข้ามาหมดเลย แต่ยุคนี้เป็นไอ้พวก Deore นี่จะทำในอินโดนะผมก็ไม่แน่ใจ มาชั่งดูเลย อันนี้แบบตันนะอลูตัน มาอะไรเนี่ย220 กรัมโอเค เรามาดูของ SLX SLX นี้จะเป็น จะว่าไงดี จะเป็นรุ่น ที่สูงกว่า Deore นิดหน่อย นิดนึงนิดนึงจริงๆ การทำวัสดุตัวนี้จะทำเหมือนกับรุ่นพี่ของมันไอตัว XT และ XTR นะครับ ขารุ่นใหม่เป็นขาแบบ Composite 3D อะไรไม่รู้ของเขานะที่เขาเรียกกันนะผมก็ไม่รู้สเปคมากเท่าไหร่ แต่รู้ว่ามันเป็น 2 ชิ้น เอามาประกบกัน แล้วทำให้ข้างในเนี่ยมีช่องว่างอยู่ข้างในทำให้น้ำหนักมันเบาขึ้น มาจะเบาแค่ไหนเรามาดูหน่อยดิ เอาฝามาด้วย อย่าหาว่าเอาเปรียบกัน เมื่อกี้เท่าไหร่นะ220 กรัมเนาะขาข้างซ้าย มาอันนี้ล่ะ มีกวงนะอ้าวหนักกว่าอีกนั่นนั่นนั่นเอาละผมซื้อผ้าหรือเปล่าเนี่ย240อ่ะ240โอ้ SLX หนักกว่านะ หนักกว่านิดนึง อันนี้แค่20ถึง100 กรัมนี่ ไม่ถึงอ่ะ ถึง100กรัมก็ไม่ถึงถึง50 กรัม100 กรัมอ่ะ อันเนี้ยถึงขั้นถึง3-4 ขีดเลยนะ มา ผ่านไป ตัวนี้จะเป็นอะไรอะผมอ่านไม่ออก เดี๋ยวกันนะ นี่ร้านผู้นำเข้า นี่ Hollowtech II วัดจากเส้นผ่าศูนย์กลาง diameter นะจ๊ะ175 มิลโอ้175 มิลเรามาดู diameter ของอันนี้ก่อน นี่ก็175 มิล diameter เท่ากันนะครับ diameter เท่ากัน Deore เลยชนะไป SLX หนักกว่า มาแวบครึ่งโล ครึ่งโลกับอีกครึ่งโลพอดี มุมกล้องผมทำผิด500 กรัมครับ ถ้าถ่ายมุมบนมันจะเหมือน510 กรัมขาจานบาย Deore มาต่อที่ขาจานใบของแต่ตัวนี้จะเป็น3ใบ เฟือง44เฟือง44นะ เฟืองแบบโอ้โห ผมใช้จนเฟืองเกือบละเกือบอีกนิดจะใช้ได้อยู่ มาดูอันนี้ต่อมาแต่นี้เป็น2จานนะครับขาจานโอเคมาเรามาลงกันเลยแฟบปึ๊บโอ้โห SLX เป็นกูซะละเอาโฟกัสไป570 570 กรัม SLX หนักกว่าขาจานเท่ากัน เอาที่คร่าวๆเอามาแล้วมา บวกลบคูณหารกัน เท่ากับ190กรัม มาชั่งดูเลย190กรัมอย่างที่เขาว่ามา เห็นผมคิดไว้มา1 กิโล 95 กรัม900ประมาณ900กรัม1 กิโล900กรัม เรามาดูกัน ต่างกันแค่ไหน ชุด มาดูชุด SLX ดู ขาจานเสียบเลย แป๊บแป๊บแป๊บ เอาบดหลุด แป๊บนึง เอาชุดนี้ขึ้นก่อน โอเค นี่แหละครับคือของชุดใหม่ ที่ทำให้น้ำหนักเราเบาขึ้นไปอีก2 ขีดขาจานยุคใหม่ ที่น้ำหนักเยอะขึ้นมาก เยอะขึ้นไปอีก ประมาณ 70-80 กรัมนะ ผมไม่รู้ว่าตัวนี้จะเป็นสเปค มาเลหรือว่าสเปคอินโดนะ แต่ที่แน่กระโหลกตัวนี้เบากว่า เห็นได้ชัด เบากว่าเกือบ300 กรัมเลยนะ โอเคครับ มาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับไอ้กะโหลกเนี่ย ทำไมเขานิยมเปลี่ยนกันแล้วก็ ยังไม่จบ เรื่อง ค่า stiffness ที่เขาจึงคุยกันว่า stiffness คือค่าความ แข็งแรง ผมจะอธิบายเรื่องความแข็งแรง เอาแบบหลักการง่ายๆนะ หลักการแบบผมเท่าที่ผมรู้ อันนี้คือลูกปืนมันจะอยู่ในใช่ไหม ลูกปืนจะอยู่ตรงนี้ สองด้านเลย ลูกปืนจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงเฟรมพอดี มันจะทำให้เวลาเราออกแรงปั่น แรงกด ลูกปืนยิ่งแคบยิ่งมีภาระแรงกดแรง stiff แรงกระทำ ผมบอกไว้ถูก แรงกระทำ ยิ่งลูกปืนมันอยู่ใกล้กันมากเท่าไหร่อยู่ใกล้ center มากเท่าไหร่ แรงกระทำที่อยู่นอก จะยิ่งทำให้ลูกปืนเสียไวขึ้น เปลี่ยนมาเป็นกระโหลกแบบนี้กระโหลกกวง กระโหลกกวงก็คือ เขาเอาลูกปืนออกไปอยู่ข้างนอกเลยเห็นไหมครับ ลูกปืนจะไปอยู่ข้างนอกเลย คือแรงกระทำจะอยู่แถวข้างลูกปืนเลย อันนี้คือเท่ากับพอดีเสื้อของชุดกระโหลกเลยนะ ชุดท่อกระโหลก แรงขาปั่นก็จะปั่นเสียบอยู่ตรงนี้ มันก็จะปั่นตรงลูกปืนไปเลย แรงการกดมันก็จะ balance ขึ้น ยิ่งไอตัวรับภาระรับ load ไปอยู่ใกล้จุด ที่มีแรง load ยิ่งการสึกหรอก็จะต่ำลง เนี่ยตามที่ผมคิดนะ ไอ้ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ นี่ลูกปืนแต่ตัวนี้ผมบอกว่าเป็นของ XT นะ มันเทียบกับ Deore รุ่นเก่ามันก็อย่างว่านั่นแหละ แต่ก็ได้มา ตามราคายุคนี้กับยุคนั้นราคาเท่ากันเลย รวมชุดกันแล้วนะ SLX กับไอ้ชุดกระโหลกชุดนี้ ราคาเท่าไอ้ชุดนี้เลย ลูก10 ปีก่อน <laughs> ก็เลือกสิ่งที่มันเบาขึ้น โอเคครับจบไปละ เกี่ยวกับขาจานและกระโหลก ขอบคุณครับที่ติดตามชม
If you don't like the way I talk, then why am I on your